โตโต้ปิยรัตน์หัวหน้ากาดม็อบคณะราษฎรถูกเจ้าหน้าที่รวบตัวแล้วขณะเพนกวินฉุนจัดสั่งปล่อยตัวเดี๋ยวนี้เมื่อเวลา 14:30 น.นายปิยเทพจงรัตน์หรือโตโต้หัวหน้ากาดม็อบคณะราษฎร63ได้ไลฟ์ FACEBOOK ขณะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าแสดงหมายจับศาลจังหวัดอุบลราชธานีขณะอยู่บนรถยนต์ส่วนตัว โดยขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบอ่านรายละเอียดหมายจับนายปิยรัตน์ก็ได้กล่าวระหว่างไลฟ์ FACEBOOK ว่าเป็นคดีที่ปราศัยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเบื้องต้นทราบว่าเป็นหมายจับจากจังหวัดอุบลราชธานีในฐานความผิดคดีอาญามาตรา 116 ในคดีขึ้นปราศัยชุมนุมเมื่อเดือนสิงหาคม 2563 คาดว่าหลังจากที่ทำบันทึกการจับกุมแล้วเสร็จจะส่งตัวนายปิยรัตน์ไปยังสภ.อุบลราชธานีต่อไปก่อนหน้านี้นายโตโต้ปิยรัตน์เพิ่งออกมาเผยว่าถูกแอบติดเครื่อง GPS ใต้ท้องรถเพื่อบันทึกการเดินทางและสะกดรอยการเคลื่อนไหวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาขณะเดียวกันทางด้านนายเพนกวินพริชชีวรักษ์แกนนำเยาวชนปลดแอกก็ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ถึงกรณีที่โตโต้ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมโดยระบุข้อความว่าปล่อยพี่โตโต้เดี๋ยวนี้ล่าสุดก็ได้โพสต์ Facebook ปลุกระดมมวลชนอีกว่าพรุ่งนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมหมวกเป็ดกับไก่โอ๊กไปร่วมชุมนุมด้วยนี่เป็นอุปกรณ์สำคัญยิ่งในการต่อสู้ของเรา
พี่ขอไว้ไหมอ่ะคนของพี่ก็นั่งอยู่บนรถผมไม่ใช่เหรอ แล้วจะเอาบัตรประชาชนพี่ผมไปไหมอ่ะ
ยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนไม่เป็นไรยืนยันตัวตน
ไม่เป็นไรครับเดินออกไปก่อนเลยฮะ
ไอ้
พี่จะไปป่ะครับ
มีคนนึงมีฝากไปคน
เออ
ไปสน.สารแดงสน.สารแดงได้ครับไม่มีปัญหาพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่บนรถนะครับและกำลังจะลงไปนะครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ทำการจับกุมผมโดยใช้หมายจับศาลจังหวัดอุบลนะครับเนื่องจากคดีตั้งแต่การปราศัยเมื่อสิงหาช่วงที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวยังไงผมขอพบพนักงานสอบสวนก่อนแล้วเดี๋ยวทำบันทึกจับกลุ่มเสร็จแล้วเขาจะพาผมไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดอุบลด้วยนะครับติดตามหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันที่อุบลราชธานีครับขอบคุณครับขอให้พี่น้องสู้ต่อนะครับสู้ต่อนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่ประเมินสถานการณ์รับมือม็อบบุกสำนักงานทรัพย์สินพรุ่งนี้แบ่งกลุ่มเป็น4เส้นทางรวมกำลังพลไม่เกิน 15,000 คน จากกรณีที่แกนนำม็อบคณะราษฎรได้มีการนัดหมายชุมนุมใหญ่วันที่ 25 พฤศจิกายน บริเวณหน้าสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ โดยเผยว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์นั้น ล่าสุดฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้มีการประเมินสถานการณ์การชุมนุมในวันพรุ่งนี้ว่าห้วงเวลาการชุมนุมตั้งแต่ 12 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกายอดประเมินมวลชน 8,000 ถึง 15,000 คน มวลชนที่เข้าร่วม ซึ่งอาจจะมีมวลชนกลุ่มอื่นๆเข้าร่วมดังนี้ 1. แดงก้าวหน้า 63 2. สลัม 4 ภาค 3. แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม 4. เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี ขณะเดียวกันเครือข่ายอื่นๆ มวลชนอาจจะน้อยกว่านั้น เพราะกลุ่มได้เลือกที่จะโจมตีสถาบันทำให้มวลชนบางส่วนไม่เข้าร่วม และเป็นวันทำงานปกติ มวลชนน่าจะสูงเวลา 18 นาฬิกาและน้อยลงไปในเวลา 21 นาฬิกา โดยคาดว่าจะมีรถปราศัยอย่างน้อย 3 คัน รถเครื่องขยายเสียงขนาดเล็กของแดงก้าวหน้า 63 1 คัน เรือปราศัย 1 ลำ โล่ปราบจลาจลที่ยึดไปจากตำรวจ โล่ประชาชนที่นายปกรณ์สั่งทำ สี น้ำดื่ม เวชภัณฑ์ เป็ดเหลืองเป่าลม ลูกโป่ง ลูกบอลยาง รถซาเล้ง พลุควัน อาวุธมีด อาวุธปืน อาวุธระเบิดที่ทำขึ้นเองหรือดัดแปลง วัตถุระเบิดจำพวกประทัด กรวยจราจร โดยรูปแบบของการดำเนินงานคาดว่า กลุ่มจะแบ่งเส้นทางออกเป็น 4 เส้นทาง 1. มาจากทางราชวิถี 2. มาจากถนนพิษณุโลก 3. มาจากถนนสามเสน 4. มาจากท่าเรือเทเวศ โดยแต่ละเส้นทางนั้นจะมีแกนนำคอยสั่งการ และใช้กาดและมวลชนอาสาเข้าประชิดพื้นที่ป้องกันของตำรวจ โดยใช้รูปขบวนเกล็ดปลา หรือรูปขบวน3แถว ทั้งนี้เจ้าหน้าที่กำหนดพื้นที่เฝ้าระวังคือ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่กำหนดพื้นที่เฝ้าระวังคือ 1. สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และบริเวณโดยรอบ 2. ตำหนักจิตรลดา 3. ลานพระบรมรูปทรงม้า 4. พระที่นั่งอัมพรสถาน 5. พระบรมมหาราชวัง 6. ทำเนียบองคมนตรี 7. กระทรวงกลาโหม และก็เป็นไปได้ว่าการชุมนุมอาจจะไม่ยืดเยื้อและไม่มีค้างคืน เพราะผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ส่วนมากมาจากพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล คาดว่าจะใช้เวลาในการชุมนุมไม่เกินเที่ยงคืน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย